นายปฏิพัฒน์สันติพาดา สสพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนหลังจากได้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแบบไม่ลงมติตามมาตรา หนึ่งห้าสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในประเด็นการปกปิดข้อมูลของภาครัฐเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรหรือ ASF จนส่งผลกระทบอย่างมหาศาล โดยกล่าวว่าจากที่ตนอภิปรายเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ และที่ทางสสพรรคร่วมฝ่ายค้านหลายท่านได้นำเสนอหลักฐานได้มีการชี้แจงจากรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียังคงไม่ยอมรับเหมือนเดิมและยืนยันว่ารัฐบาลมีแนวทางในการป้องกันการระบาดของ ASF อย่างดีที่สุดด้านทางอธิบดีกรมปศุสัตว์ระบุว่าไม่มีการแพร่ระบาดของ ASF ส่วนนายประภัสร์ โพธิสุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมาชี้แจงว่ากรณีเนื้อหมูแพงเป็นกลไกราคาทางตลาดไม่เกี่ยวข้องกับการระบาดของ ASF ในเมื่อไม่มีการยอมรับผิดไม่มีแม้แต่คำขอโทษสิ่งที่พรรคก้าวไกลจะดำเนินการต่อไปหลังจากนี้ประเด็นแรกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจและหน้าที่ตามกฎหมายซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตามตำแหน่งหน้าที่ในการประกาศการอุบัติของ ASF ในประเทศไทยเพื่อลดความเสียหายที่จะต้องเกิดขึ้นต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรแต่ละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ประกาศการอุบัติของ ASF ในประเทศไทยซึ่งเป็นการโดยไม่ชอบจนเกิดความเสียหายแก่พี่น้องประชาชนเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรในประเทศถือเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต้องได้รับโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ประเด็นที่สองรัฐมนตรีซึ่งเป็นเจ้าพนักงานของรัฐมีหน้าที่จะต้องปฏิบัติตามตำแหน่งหน้าที่ในการสั่งการให้ข้าราชการในสังกัดของตนประกาศการอุบัติของ ASF ในประเทศไทยเพื่อลดความเสี่ยงที่จะต้องเกิดขึ้นต่อผู้เลี้ยงสุกรและเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรแต่ละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่สั่งการให้ข้าราชการในสังกัดของตนประกาศการอุบัติของโรค ASF เป็นการโดยไม่ชอบจนเกิดความเสียหายแก่พี่น้องประชาชนเกษตรกรเลี้ยงสุกรในประเทศจะต้องได้รับโทษตามพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ประเด็นที่สามหากปรากฏว่ามีรัฐมนตรีหรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่บางคนได้รับเงินหรือประโยชน์อื่นใดจากการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตรา หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ และ หนึ่งเจ็ดห้า พรรคก้าวไกลจะยื่นเรื่องนี้ต่อกรรมาธิการปปช.เพราะยังมีหลายประเด็นที่น่าสงสัยเพื่อนำหลักฐานมาตรวจสอบเชิญผู้เกี่ยวข้องมาชี้แจงส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรทางฝ่ายกฎหมายของพรรคก้าวไกลและทางกรรมาธิการปปช.จะมาชี้แจงความคืบหน้าเป็นระยะต่อไป นายปฏิพัฒน์กล่าวต่อไปว่าความเสียหายที่พี่น้องประชาชนได้รับมากกว่าแค่การชดเชย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันคือชีวิตของพวกเขาด้วยดังนั้นพรรคก้าวไกลขอประกาศพร้อมเป็นตัวกลางให้พี่น้องประชาชนนำความเดือดร้อนมาร้องเรียนเพื่อนำไปสู่การฟ้องทางแพ่งแบบหมู่เพื่อให้ประชาชนสามารถรวมกลุ่มกันฟ้องได้ ในการดำเนินการครั้งนี้พรรคก้าวไกลตั้งเป้าดำเนินคดีไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายจุรินทร์ยังไม่เคยมีความเห็นต่อการระบาด ASF เลยทั้งที่มีชื่ออยู่ในคณะกรรมการวิชาการป้องกันควบคุมโรค ASF ส่วนจะเรียกร้องความเสียหายแค่ไหนจะขอไปสรุปในทุกมิติก่อนเนื่องจากมหาศาลมากแต่ยืนยันว่าเราจะเดินหน้าในการดำเนินคดีแน่นอน